สำนักงานคลังจังหวัดกระบี่ขอรายงานผลการเบิกจ่ายและการใช้จ่ายงบประมาณจังหวัดกระบี่ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ข้อมูลณวันที่ สามสิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จังหวัดกระบี่ได้รับจัดสรรงบประมาณภาพรวมทั้งสิ้น ห้าพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสี่จุดหกศูนย์ ล้านบาท ประกอบด้วยรายจ่ายประจำ สองพันสามร้อยสิบแปดจุดห้าเจ็ด ล้านบาทคิดเป็นร้อยละ สามสิบแปดจุดแปดหนึ่ง และรายจ่ายลงทุน สามพันหกร้อยห้าสิบหกจุดศูนย์สี่ ล้านบาทคิดเป็นร้อยละ หกสิบเอ็ดจุดหนึ่งเก้า โดยมีผลการเบิกจ่ายรายจ่ายภาพรวม สี่พันห้าร้อยเจ็ดสิบจุดเจ็ดเก้า ล้านบาทคิดเป็นร้อยละ เจ็ดสิบหกจุดห้าศูนย์ ต่ำกว่าเป้าหมายเดือนกันยายนร้อยละ สิบเจ็ดจุดห้าศูนย์ อยู่ในลำดับที่ เจ็ดสิบ ของประเทศ รายจ่ายประจำ สองพันสองร้อยแปดสิบเอ็ดจุดศูนย์สอง ล้านบาทคิดเป็นร้อยละ เก้าสิบแปดจุดสามแปด สูงกว่าเป้าหมายเดือนกันยายนร้อยละ ศูนย์จุดสามแปด อยู่ในลำดับที่ หกสิบห้า ของประเทศ รายจ่ายลงทุน สองพันสองร้อยแปดสิบเก้าจุดเจ็ดเจ็ด ล้านบาทคิดเป็นร้อยละ หกสิบสองจุดหกสาม ต่ำกว่าเป้าหมายเดือนกันยายนร้อยละ สิบเจ็ดจุดสามเจ็ด อยู่ในลำดับที่ ห้าสิบเอ็ด ของประเทศ และมีผลการใช้จ่ายรายจ่ายภาพรวม ห้าพันเก้าร้อยสามสิบเจ็ดจุดเจ็ดสาม ล้านบาทคิดเป็นร้อยละ เก้าสิบเก้าจุดสามแปด ต่ำกว่าเป้าหมายเดือนกันยายนร้อยละ ศูนย์จุดหกสอง อยู่ในลำดับที่ เจ็ดสิบสาม ของประเทศ รายจ่ายประจำ สองพันสามร้อยสิบห้าจุดห้าหก ล้านบาทคิดเป็นร้อยละ เก้าสิบเก้าจุดแปดเจ็ด ต่ำกว่าเป้าหมายเดือนกันยายนร้อยละ ศูนย์จุดหนึ่งสาม อยู่ในลำดับที่ สี่สิบเก้า ของประเทศ รายจ่ายลงทุน สามพันหกร้อยยี่สิบสองจุดหนึ่งเจ็ด ล้านบาทคิดเป็นร้อยละ เก้าสิบเก้าจุดศูนย์เจ็ด ต่ำกว่าเป้าหมายเดือนกันยายนร้อยละ ศูนย์จุดเก้าสาม อยู่ในลำดับที่ เจ็ดสิบสอง ของประเทศ สำหรับงบจังหวัดภาพรวมทั้งสิ้น หนึ่งร้อยแปดสิบแปดจุดสองแปด ล้านบาท ประกอบด้วยรายจ่ายประจำ สี่สิบสี่จุดแปดห้า ล้านบาทคิดเป็นร้อยละ ยี่สิบสามจุดแปดสอง และรายจ่ายลงทุน หนึ่งร้อยสี่สิบสามจุดสี่สาม ล้านบาทคิดเป็นร้อยละ เจ็ดสิบหกจุดหนึ่งแปด โดยมีผลการเบิกจ่ายงบจังหวัดภาพรวม เจ็ดสิบแปดจุดเก้าสี่ ล้านบาทคิดเป็นร้อยละ สี่สิบเอ็ดจุดเก้าสาม ต่ำกว่าเป้าหมายเดือนกันยายนร้อยละ ห้าสิบสองจุดศูนย์เจ็ด อยู่ในลำดับที่ หกสิบแปด ของประเทศ รายจ่ายประจำ ยี่สิบแปดจุดห้าศูนย์ ล้านบาทคิดเป็นร้อยละ หกสิบสามจุดห้าสี่ ต่ำกว่าเป้าหมายเดือนกันยายนร้อยละ สามสิบสี่จุดสี่หก อยู่ในลำดับที่ เจ็ดสิบเอ็ด ของประเทศ รายจ่ายลงทุน ห้าสิบจุดสี่ห้า ล้านบาทคิดเป็นร้อยละ สามสิบห้าจุดหนึ่งเจ็ด ต่ำกว่าเป้าหมายเดือนกันยายนร้อยละ สี่สิบสี่จุดแปดสาม อยู่ในลำดับที่ หกสิบหก ของประเทศ และมีผลการใช้จ่ายงบจังหวัดภาพรวม หนึ่งร้อยเจ็ดสิบจุดห้าสอง ล้านบาทคิดเป็นร้อยละ เก้าสิบจุดห้าเจ็ด ต่ำกว่าเป้าหมายเดือนกันยายนร้อยละ เก้าจุดสี่สาม อยู่ในลำดับที่ เจ็ดสิบหก ของประเทศ รายจ่ายประจำ สี่สิบสามจุดสามห้า ล้านบาทคิดเป็นร้อยละ เก้าสิบหกจุดหกเจ็ด ต่ำกว่าเป้าหมายเดือนกันยายนร้อยละ สามจุดสามสาม อยู่ในลำดับที่ หกสิบเก้า ของประเทศ รายจ่ายลงทุน หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดจุดหนึ่งเจ็ด ล้านบาทคิดเป็นร้อยละ แปดสิบแปดจุดหกหก ต่ำกว่าเป้าหมายเดือนกันยายนร้อยละ สิบเอ็ดจุดสามสี่ อยู่ในลำดับที่ เจ็ดสิบหก ของประเทศ ผลการดำเนินงานงบเงินอุดหนุนเฉพาะกิจภายใต้กำกับของสำนักงานส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นจังหวัดกระบี่ ได้รับจัดสรรจำนวน หนึ่งร้อยสิบเอ็ด โครงการงบประมาณ ห้าร้อยสิบแปดจุดเก้าศูนย์ ล้านบาท ดังนี้ ประกาศเชิญชวนจำนวน หนึ่ง โครงการ เก้าจุดหกห้า ล้านบาท พิจารณาผลการจัดซื้อจัดจ้างจำนวน สอง โครงการ สองจุดสามศูนย์ ล้านบาท อนุมัติผลการจัดซื้อจัดจ้าง รอลงนาม จำนวน สี่ โครงการ สี่จุดห้าสอง ล้านบาท ลงนามในสัญญาแต่ไม่เริ่มก่อสร้างจำนวน หก โครงการ ยี่สิบห้าจุดหนึ่งเก้า ล้านบาท ลงนามในสัญญาและเริ่มก่อสร้างจำนวน เก้าสิบแปด โครงการ สี่ร้อยเจ็ดสิบหกจุดแปดสี่ ล้านบาท เบิกจ่ายแล้ว สี่ร้อยสามสิบห้าจุดเจ็ดเจ็ด ล้านบาท คิดเป็นร้อยละ แปดสิบสามจุดเก้าแปด จังหวัดกระบี่มีเงินกันไว้เบิกเหลื่อมปีของปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จำนวนทั้งสิ้น หนึ่งพันห้าร้อยเก้าจุดสองเจ็ด ล้านบาท เบิกจ่ายแล้วเป็นเงิน หนึ่งพันสี่ร้อยแปดสิบห้าจุดหกเจ็ด ล้านบาท คิดเป็นร้อยละ เก้าสิบแปดจุดสี่สี่ คงเหลือ ยี่สิบสามจุดหกหนึ่ง ล้านบาท คิดเป็นร้อยละ หนึ่งจุดห้าหก